สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่ลิซาเบธนะคะ โตโต้คาร์สาขาเนติบัณฑิต วันนี้มาเจอกับน้องสาวสุดสวยนะคะ แล้วเขาก็มาเป็นคนในครอบครัวของโตโต้คาร์แล้วมาซื้อรถของโตโต้คาร์แล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวมาถามความรู้สึกของทางน้องสาวท่านนั้นได้เลยค่ะ แล้วก็มาทำความรู้จักกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อบีนะคะ
น้องบีนะคะมาที่โตโต้คาร์มาซื้อรถอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้มาดู Fortuner ค่ะ
มาซื้อรถ Fortuner นะคะ แล้วก็ลองขับหรือยังคะ
ทดลองขับแล้วค่ะ
สวยไหมฮะ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจเลยนะคะ
รถแบบสภาพดีมากค่ะ
โอเค แล้วนิดนึง น้องบีรู้จักโตโต้คาร์มาจากสื่อไหนคะ
เออมีเพื่อนแนะนำมาอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ก็พอพอเพื่อนแนะนำมาเราก็เลยลองค้นหาข้อมูลทาง Facebook เงี้ยค่ะ ก็มาเจอเพจของ
ค่ะ ก็เลยมาเจอเพจด้วย แล้วก็เพื่อนแนะนำด้วย
ใช่ใช
แล้วก็เจอเพจของโตโต้คาร์เลย
่ ใช่ค่ะ
ค่ะ มาครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครั้งแรกค่ะ
มาครั้งแรกก็ตัดสินใจซื้อเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วถามนิดนึง มาครั้งแรกจะมีโอกาสมาครั้งที่สองที่สามที่สี่ไหมคะ
ตัวหนูเดี๋ยวอาจจะเป็นแนะนำให้เพื่อนเข้ามาอย่างนี้แน่นอนค่ะ
แน่นอนใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวนิดนึงค่ะ แล้วที่มานั่ง ที่อยู่ห้อง guest house ของทางโตโต้คาร์เนี่ย มีอะไรที่โตโต้คาร์ต้องปรับปรุงหรือว่าแม้กระทั่งตัวพนักงานเองที่ต้องแก้ไขหรือเปล่าคะ อันนี้อยากให้ลูกค้าเป็น request ให้ให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวจะได้เอามาปรับปรุงให้มันดีๆขึ้นยิ่งขึ้นไปอะค่ะ
คือไม่มีเลยค่ะคือประทับใจคือบรรยากาศดีมากแอร์เย็นฉ่ำมากค่ะ
อืม
พนักงานแบบคอยถามตลอดรับน้ำไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะประทับใจค่ะ
อืม ค่ะ ก็รู้สึกว่าประทับใจในการบริการด้วยใช่ไหมพี่วันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
และเซลล์ท่านไหนที่ดูแลน้องบีอยู่คะ
เออคุณพี่อลิซาเบธค่ะ
อ๋อตัวของพี่นี่เองนะคะ ที่ดูแลอยู่นะคะนิดนึงค่ะไหนๆมาช่วงสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวพี่อลิซาเบธจะถามความรู้สึกของทาง น้องบี แล้วก็จะนับหนึ่งถึงสามจะกดไลค์ก็ได้ ไม่กดไลค์ก็ได้นะคะ เอามือสวยๆวางไว้ตรง ตักได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะมานับหนึ่งถึงสามว่าน้องบีจะให้พี่อลิซาเบธเป็นโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือไม่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าน้องบีจะให้คะแนน เสียงของโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ
ค่ะ
นับหนึ่งค่ะ
ค่ะ
นับสองค่ะ นับสามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในนามตัวแทนของโตโต้คาร์ขอให้น้องบีประสบผลสำเร็จ แล้วก็หน้าที่การงานร่ำรวยขึ้นไป
ค่ะ
แล้วก็กิจการงานขอเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ สมความปรารถนาทุกประการ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ